ให้นั่งเรียงกันแล้วก็ส่งน้ำกลับหลัง เจ็บปะ
สมองกระทบ
เจ็บพี่ว่าเจ็บปะ
เอาออกไหม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ดีมากนักเรียน วันนี้เดี๋ยวพี่ให้นั่งเรียงกันแล้วก็ส่งน้ำกลับหลังเทินหัวส่งน้ำให้คนข้างหลังก็รับแล้วก็ส่งกลับไปข้างหลังแล้วคนสุดท้ายก็เอาไปเทใส่กะละมังสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมีเป้าไว้ให้ว่า
ขอเป็นคนหน้า
ต้องการเท่าไหร่ เพื่อความยุติธรรมก็คือว่านั่งเรียงกันคนหน้าตักน้ำส่ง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 คนสุดท้ายเอาน้ำเทถือถาดวิ่งมานั่งข้างหน้าวนกันไปเพื่อความยุติธรรมนึกออกปะ
ไม่อะนึกออก
ส่งน้ำระวังหก วิธีการเล่นก็คือ ผู้เล่นต้องนั่งเรียงกันเป็นแถวตรง แล้วผู้เล่นที่นั่งอยู่คนแรกต้องตักน้ำ แล้วส่งต่อไปข้างหลังโดยยกขึ้นส่งผ่านหัว ห้ามหันหลังไปมองจนถึงผู้เล่นคนสุดท้ายต้องเทน้ำไว้ในที่เก็บน้ำ เก็บน้ำให้ได้ตามที่กำหนดก็จะชนะไป ข้อควรระวังระวังหกและระวังเปียกนะ
อ่ะโอเคเรานั่งเรียงกันเป็นรถไฟ
ค่ะใช่
คนหน้าสุดจะต้องตักน้ำในกะละมัง โยกกลับหลังเทินหัวเทินหัวเสร็จคนข้างหลังรับส่งต่อส่งต่อไปจนถึงคนข้างหลังหกปล่อยหกช่างมัน โอเคไหม
ได้กี่โล
มีน้ำแล้วใช่ไหม
ไม่มี
<laughs> ยังไม่ได้เล่นเลย รับไปแล้ว
อะไรเนี่ยเอาอะไรมามีน้ำ
<laughs>
ไม่ถาดมันเอียงๆลงมาไง
อ่ะ เข้าใจกติกาเนาะรอบแรกพี่ขอ2 นาที กับน้ำในกะละมังที่เราจะต้องไปใส่อ่ะ1 กิโลถ้าภายใน2 นาทีเทน้ำได้1 กิโลพี่ให้คนละ100 บาท
จัดไป
น้ำยังเปิดเลย
อ่ะเริ่มเลยน้ำมีนะ
เริ่มละน้ำอยู่ไหนอ่ะตักเลย
เนี่ยน้ำอ่ะเริ่มเลย เริ่ มเลย
รับไปรับไปรับไป
โอเค
รับไปโอ๊ยบ้า
ไหนพี่ตรวจถาดก่อนนี้ เนี่ยเสียงได้
Target locked.
อย่านะพี่
หนูอีแก้ว
หนูแก้วหนูแก้ว
นี่ หนูผ่าแล้วเหรอ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
จริงเหรอ เจ็บป่ะ
สมองกระทบสมองกระทบ
เจ็บพี่ว่าเจ็บป่ะ เจ็บไหม
แม่พี่ตั้งใจหรือเปล่า
มด น้ำพร้อม ถาดพร้อม
คนไม่พร้อม
คนไม่พร้อมก็ต้องพร้อมโอเคมด1บีม2แฮม3ไม้4ภายใน2นาทีกับน้ำให้ได้รวมแล้ว1กิโลโอเค เตรียม1 2 3เริ่มไปแล้วเวลาเดิน
มึงมันหกมึง อุ้ย เดี๋ยวก็เปียกว่าค่อยเข้าบ้านเนาะ
เราทำแล้วพี่บีมไปแบบแป๊บๆนี่แหละ
เธอ รับไปนะ
เอ้ย เทข้างหลังเลย
อย่าเทมาข้างหลังข้างๆนะ
เอาไปค่อยๆไป
หัวหนูนี่แหละเอาออกไหมเนี่ย เอาออกไหม อย่าจับดิ แก
บอก
จะถึงไหม
คนแรกเองเด้อ
เฮ้ยมันยากจริงนะ
ก็บอก มันต้อง
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาแบบ
ไม่ต้องมาขอ
เอาไปได้เท่าไหร่เท่านั้นก่อนลองไปรู้ก่อน
หัวกูไอ้แฮะ
ไอ้ไม้
โหกินทับผิวนี่เยิ่มเลยเยิ่มเลย
แม่โคตรตรงอะ ลุกลุก ได้แล้ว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 มาลุกลุกลุก นาทีครึ่งละเพิ่งได้หยด
แล้วว่า
ไปไปเล่นละ
น้อยน้อยน้อยอันนี้น้อย
อย่าให้หมดอ่ะ หัวพี่ จับจับจับ ปล่อยดิปล่อย
มาอีก
ไอแอม เท
เดี๋ยว
อะไร
ไปอะไรล่ะ
เอาลุกลุกลุกมาลุกมาลุก
อะไรกันวะ
เอาพอหมดเวลา2 นาที
ไปไหนแล้วถึงโลยังอ่ะยังไม่ได้ ยัง
แล้วจะมาถามถึงกิโลไหมนี่ดูรอบแรก
ถึงขีดหรือยังอ่ะ
โอ้ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วรอบแรก2 นาทีกับน้ำ1 กิโลได้สักไม่ถึงขีด อ่ะใหม่พี่เพิ่มให้อีกกติกา
แบบคือหันไปเทไม่ได้
กับ ได้
ได้
อ่ะคนสุดท้ายหันเท3 นาที ขอน้ำ1 กิโลเหมือนเดิมก่อน เตรียมนะรอบนี้มาเป็นไอ้แฮมไม้มดบีมสุดท้ายเริ่มไป3 นาทีรอบนี้
โอ้ โห มั่นใจมากเลย
ตั้งสติ ตั้งสติ
ได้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 
ดู
ได้เยอะได้เยอะเดี๋ยวดูใครดูนะใครดูนะ แอะ
ไป
ไปลุกลุกลุกเร็วเร็วเร็ว
กิโลนึงต้องมาแล้ว
มา
โอ้โห มาแล้ว
มา ไป
หัวฉันนะ
โย
ไป ไอ้สองตัวนี้มันอยู่คู่กันด้วย เอาเตะเตะ
เฮ้ยได้อยู่
เตะเตะได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ไปไปไปมดลุกลงมดลุกเลย ลงไปเลย
โอ้ เยอะ เยอะ
แล้วมันเสียหลักมันเทข้างหน้านะ
ปล่อย ไปเลยไปเลย
เอ้ย
ไอ้ตัวนี้แหละโอ้ยเยอะเยอะได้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  นาทีครึ่งนาทีครึ่ง เออนะจ้วงไปเลยจ้วงไปเลย เออไป
เปียก
โอ้ยได้เยอะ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 ไปเทเทเทเอาลุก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 เร็ว
หมดว่ะหมด
นาที50โอ้ยได้อยู่โอ้ยได้อยู่
ไอ้สัส
เยอะเยอะอันเนี้ยฐาน
โคตรแกล้งตัวเองอะ
เลือกของเลือก เออไปไปเร็วเหลือเท่าไรเท่านั้นไปเลยช่างมันช่างมันเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  แขนมันสั้นในตัวเนี้ยไอตัวหลัง ได้ได้ เร็วเร็วเร็วหมดลุกลุกลุกที่2 นาที 40
นั่งก็นั่งวะ แล้วตอนนี้จะนั่ง
เร็ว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 
แม่
50ไอ้ไม้ลุกลุกวิ่งเร็วลุก วิ่งเร็วได้อีกรอบนึง
เร็วๆเลยไปเร็ว
ว้า ว้า
เยอะเยอะโอ้
โอเคหมดเวลา3 นาที 5ไปไปไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน โอเคมาเล่นจบแล้วมาชั่งกัน
ช่างเลย
ชั่งเลย
ช่างเลยโอเคลงเลยลงเลยลงเลย
ลงเลย จับได้1 กิโลได้ไหมเรียบร้อย ไม่เห็นถึงเลย นิดเดียวโอเคหยวนสำเร็จ หลอดตัวเปียกก็คุ้มดีหน่อย โอ้โหทำไม่ทำหาดไปไหนวะ สักมงเนี่ยนะ โอเคเปียกไม่เยอะไอ้บีมก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ตูดเปียก
ไม่เยอะเลยพี่
นี่ค่ะเปียกไม่เยอะนะ
ตูด อันนั้นมันลาดตัวเองอะ
ไม่ตั้งใจลาดนะ มันหกข้ามลงมา
โอเคเล่นน้ำต่อไหมล่ะ
เล่นไป ลุยเริ่ม
ไปเริ่มเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันเอาจริงว่ะ
นี่ปฏิโฟม
ถ่ายรูปมันไว้ดิ
ปฏิโฟม
ถ่ายรูปไว้ดิโอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อะไร
Subscribe ให้กับช่อง
ijae channel
ไป บ๊ายบาย โอเค โอเค
1 2
สบาย
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย